ถ้าเกิดเลือกเราก็
หาเสียงเหรอคะ
เอ้าอัดวิดีโอ
เอาค่ะพี่ยศ
อัดแล้วนะ
เฮ้ยอ่านอะไรไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ก็พูดหน่อยสิพูดให้เพจหน่อยแล้ว
จริงสิ
สวัสดีค่ะทุกๆคนที่อยู่ในเพจนะคะ
อ่า
ก็เราวันนี้เรามาอัดรายการ
ติดหนวดด้วย
สตาร์สเตจ อย่าลืมดูแล้วกันนะคะ เอ่อ อะไรนะ
ติดหนวดด้วยดิ
อ๋อ ดูกี่โมงอ๋อ บ่ายโมง บ่ายโมง
วันไหน
วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วกันนะคะ
โอเค ติดหนวดด้วยดิ
อะไรนะคะ
ติดหนวดด้วยดิ
อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดตัดทิ้งได้นะ อันนี้อันนี้พูดจริงๆ คืออ่ะเราจะมีอะไรจะบอกว่า เราแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราจะถอยไปทำไม
โอเค
เราจะแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งว่า คุณยังคิดจะทำเพจปลอมอีกเหรอ
อืม
เฮ้ยเราไม่ได้ว่าเราไม่ซีเรียสนะ เรารู้แล้วว่า เราเราขอบคุณมาก แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าถ้ารักกันจริงๆ ก็อยากให้มาอยู่แค่เพจนี้ หรือไปกดไลค์ของเราเองก็ได้ จริงๆเราแบบเขียน entry ไว้แบบ มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้ว แต่ว่ายังไม่อัพหรอกเล่นตัวรู้สึกว่า คนจะเลือกติดตามหลอกเล่นไม่ใช่ไม่มีเวลาอืมแล้วถ้ามีเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราจะอัพนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ติดตามไปก่อน อะไรก็ได้ ดูไป แล้วอะไรจะบอกว่ากลางเดือนนี้มีเซอร์ไพรส์จะได้ดูอะไรแบบว่าที่ไม่ที่แบบอาจจะลืมลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราเคยทำอะไรไว้ แล้วเราไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้ว มันจะกลับมา อ่ะงงเลยดิ งงงงงงเหมือนกันวะ หัวเราะทำไมอะคือหนูไม่ได้เล่นตลกอะหนูถามคนจริงๆมันขำเหรอ
ข
จริงเหรอ
ก็ดีอารมณ์ดีดี ำมันขำมาก
รักจริงๆรักจริงขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับของตัวเองมา เราไม่เน้นปริมาณเรารู้ว่าเออแบบคุณมาคุณมาทุกงานเลยอ่ะแบบเห็นแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากจริงๆขนาดไปเดินตลาดนัดรถไฟยังเจอใครบางคนก็ไม่รู้แบบเฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยไปเดินผ่านกล้องดิ
กลัว ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว เดี๋ยวแอดแพลจะบอกว่าอัพโหลดช้ามาก
อือฮึ
บ๊ายบาย